โอ้ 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 เอาโอ้ จับบักจ๋อไปเล่นบั้งไฟ จุดไปแล้วให้ไปถึงดาวเสาร์ ยามเมื่อเย้าบ่กินผักสวด บักจ๋อน้อยไข่หำใหญ่ บ่เฮ็ดหยังนอกจากมาให้เกาให้ บักจ๋อเอ้ย จะเป็นจังซี้ ฝนก็ย้อยลงมาใส่ไข่ ย้อยมาแล้ว จ๋ออย่าเพิ่งตกใจ หันมากัดอีพ่อทางนี้ อีพ่อย่านแล้ว ฟันลอลอ ฟันลอลอก็กัดคนใด น้ำก็ย้อยบ่หยุดสักที ดีบ่ดีหยดใส่หำจ่อย บักจ๋อตกกะใจ หันหน้ามากะแยงเขี้ยวใส่ แข้วบ่มีแต่เก่งปานใด เฮ็ดจั่งใดสิได้กอดจ๋อ บักจ๋อเอ้ย บักจ๋อ ปูเสื่อมาก็มานอนโอนโตน เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านเด้อนะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆ คนโยม <laughs> เช้าเช้าจนจะเพลแล้วนะโยมนะ เจริญพร ตอนนี้ใกล้จะเพลแล้วคุณโยมนะ ก็เลยเดินแวะมาดูท่านประธานจ๋อรอบที่สองคุณโยมนะ รอบแรกก็มาดูแล้วนะ มาดูแล้วนะ ไม่ได้หยุดคุณโยม พอดีญาติโยมก็มานะ แวะมาไหว้ มาหาท่านประธานจ๋อก็ดี หรือว่าอะไรก็ดี ก็รับญาติโยมเพิ่งเสร็จคุณโยม แล้วก็เลยมาเล่นกับจ๋อ เนี่ย ยิ่งตอนนี้อะ น้ำมันยังหยดไม่หมดคุณโยม มันอยู่ในข้างบน แล้วมันก็หยดลงมาตับตับ แล้วพอหยดใส่จ๋อ ไอ้จ๋อมันก็นึกว่าแต่เราแกล้ง มันก็จะหันมายิ้มให้เราอะ อันตรายคุณโยมเนี่ย เดี๋ยวนี้หยดเต็มเลยเนี่ย หยดใส่หางแล้วตอนนี้ อ้วนเอ้ยอ้วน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 เอ้ย อ้วนเอ้ยอ้วนบักอ้วนเอ้ยเอ้ย จังบักเคย เห็นเอียงเรา อ่ะนอนหงายแล้ว หงาย หงายไปทางไหนหงายไปทางไหนหนูจะหงายไปทางไหนหงายตรงนั้นเหรอโอเคหงายไปหงายไปโอเค เออ เออ ชีวิตกู เจ้าวาดไม่พร้อมดูแลลูกอีกเว้ย โอ้ งานก็เยอะอยู่แล้ว ยังต้องมาเลี้ยงลูกอีกโยม ชีวิตเจ้าอาวาสเนาะ เยสี เยสีบอกคิดถึง ตาอ้วนแล้วมั้งเยสี เยสีไม่เดินมาเล่นกับตาอ้วนเลยนี่ เยสีนอนอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เยสีนอนโอ้ยไข่ อยากยิกไข่จังเลยอยากยิกไข่จ๋อจังเลย ตอนเล่นอยู่คนเดียวเหรอ ฮะใช่ปะ เดี๋ยวมาต่อให้ต่อให้ ต่อให้ต่อให้ คันเหรอตรงนี้คันเหรอ ต้องบอกเลยตรงไหนคันต้องบอกเลย ทำท่าเป็นเกาให้เขาเห็นว่าจะคันตรงนี้นะ อ้วน อ้วนอ้วน นะ นี่ก็มาเล่น ท่านประธานจ๋ออยู่ อ้วนหลาย นอนกันเนี่ย นอน สบายสบาย เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านมาไม่นานคนเดียว มาเล่นกับจ๋อไม่นาน น้อยเดี๋ยวมาเล่น ลูกเณรทำงานนะคุณโยมนะวันนี้ก็กำลังมุงหลังคาอยู่ก็เลยเดินมาเล่นกับจ๋อ วันนี้ก็น่าจะมุงเสร็จคนเดียว จ๋อเมื่อวานจ๋อยิ้มให้ใคร นะจ๋อยิ้มให้ใครเดี๋ยวเอารังผึ้งมาให้กิน เดี๋ยวรังผึ้งมาให้กิน อ้วนอ้วน แม่ไม่รักจ๋อละมั้ง แม่ไม่รักจ๋อละมั้งเนี่ยไม่เห็นมีใครมาหาจ๋อเลย เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ยายสีหายหน้าเลยค่ะนะ ไม่มา กล่อมจ๋อเลยค่ะ <laughs> ใช่ยายสีอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยอ้วนกูเอ้ยอ้วนกูเอ้ย อ้วน อ้วนนอนคนเดียว จับมือเรานะ ยายสีไม่มายายสีไม่รักตาอ้วนแล้ว ยายสีไม่รักตาอ้วนแล้ว ยายสีไม่ค่อยมาหาจ๋อเราเว้ย จ๋อฝนจะตก น้ำจะท่วม ตายตอนนี้ยายสีไม่รักจ๋อแล้ว ยายสีปวดดากปวดแอว ยังบ่หาย คนยังบ่หายจ๋อ ต้องไปบำบัด คนต้องไปบำบัด จะได้หายปวดแอว <laughs> อ้วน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 จับมือไว้นะโยมนะดูจับมือไว้เลย อ้วนกูนี่ แล้วน้ำก็หยดติดตลอดเวลาเนี่ย หยดลงมาจ๋อจะไม่คิดว่า พ่อแกล้งอะลูก แล้วก็หันมาสวบพ่อลูก จ๋อจะเป็นอย่างนั้นไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นโดนเลยนะเนี่ยนี่เห็นไหมนี่หวีนี่หวีใหญ่ๆนี่ โขกกระโปรกเลยนะ <laughs> อ้วน ตอนนี้อยู่กับเต้าอ้วนคนเดียว วันนี้วันเสาร์ไม่มีใครมาหาจ๋อเลย ไม่มีใครรักจ๋อแล้วไม่มีใครรักจ๋อแล้ว วันนี้กัน แม้แต่เนนก็ไม่มาหาจ๋อ ไม่มีใครรักแล้ว ไม่มีใครรักอ้วนแล้ว แล้วน้ำก็หยดตับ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 นี่ จ๋อจะคิดว่า เอาน้ำใส่หรือเปล่าเนี่ยฮะ ต้องระวังนะโยม ระวังด้วยระแวงด้วย จ๋อ เนี่ยน้ำหยดลงมาในหางคุณโยมน้ำตับตับนะนะ หยดมาอีกแล้ว โอ้ มันก็หยดตรงอื่นดิน้ำเอ้ย มาหยดใส่จ๋อแล้วก็ว่ากูแกล้งยังมาสวบกูอีก <laughs> จ๋อเฮ้ยเจียว ทำไมต้องกระดุกกระดิกด้วย จับมือแน่นเลยคุณโยม อ้วนเอ้ย โอ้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  จับตาพริ้มเลยโยม นี่หัวนมใครวะ หัวนมจ๋อเหรอ ไม่น้อยจังวะ ไปใหญ่แต่ไข่อย่างเดียวเลยเองนี่ มันไปใหญ่แต่ไข่อย่างเดียวเลย อ้าวว่าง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  อ๋อ เราจะได้ยินเสียงเขาดังอืดอืดนะคุณโยมนะ หาวอีกหาวหาว เต็มที่เต็ม stage เลย หาวแบบเต็มสตี้ วันกูเอ้ย มานั่งรอนะโยมนะเอ้ยกี่หาวแล้วกี่หาวแล้วเนี่ยฮะมันกี่หาวแล้วอ้วน อ้วนกี่หาวแล้ว อะไร ไปนั่งโยมนะนั่งอยู่ข้างหน้านะนั่งข้างหน้า ไปแล้วโยมไปแล้ว เอาแล้วมานอนข้างหลังอ่ะดูสิโยม ดูสิ มานอนข้างหลังเราอ่ะแล้วจะให้เราเกาไงหวัดดีลูก <laughs> ดูลิงอ่ะ อ๋อ ลิงอ้วนนอนลูก เนี่ยโยม มานอนด้านข้างตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวฝนก็ย้อยใส่นะ เอาไปแล้วโยม ไปแล้วงอนแล้วไปเข้าถ้ำละ นั่งเปียกเลย ไปแล้วนอนสบายในนู้นแล้ว เด็กๆมาเลยจ๋อเดินเข้าไปแล้ว อ้วน ก็ เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะโยมพี่จีน <laughs> สวัสดีลูกจ๋อปากเป็ด <laughs> ทะเลาะกับน้ำจะมาเล่นพ่อเนี่ย ตอนนี้พอไม่เกาโยม ก็มางอนเล่นนะหลบน้ำแล้วนะมานอนหลบน้ำตรงนี้แล้ว อ่ะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ภาคบ่ายเดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่นะโยมนะให้จ๋อพักผ่อนก่อน นะฝนตกคุณโยมนะตอนนี้ฝนก็ปรอยๆอยู่ ขอหยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะโยมนะ เจริญพร